โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงนะครับ คือแบบเอาแบบกระชับนะครับ เอาแบบย่อๆ เพื่อเตรียมตัวสำหรับปีใหม่นะครับ คลิปนี้บันทึกก่อนที่จะเข้าสู่ปี 64 ขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังอนุชาอยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตามมานานแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนผู้ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เปิดเข้ามาดูนะครับ คือคลิปนี้มันไม่มี คือสำหรับ อนุชาเนี่ย channel ของอนุชาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ คือมันก็เหมือนกับบอกเล่าเรื่องดวงทั่วๆไปนะครับ ใช้ไพ่ทำนาย แต่ว่า อนุชาจะไม่เปิดไพ่ให้ดู คืออนุชาเปิดไพ่มาก่อน แล้วก็พูดไปตามหน้าไพ่ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนะครับ คือเรา ไม่ได้ดูดวงตามหลักดวงดาวอะไรทั้งสิ้น คือเปิดไพ่ออกมาเฉยๆนะครับ ก็อย่าซีเรียสนะครับ ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร จะดีหรือร้ายเนี่ย มันทุกอย่างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ดวงดาว หรือไม่ได้อยู่ที่ไพ่ยิปซีหรือไม่ได้อยู่ที่ไพ่อะไรทั้งสิ้น มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ว่าจะใช้ชีวิตไปในทิศทางเช่นไรเนาะ โอเคนะครับ ก็มาเดี๋ยวมารับฟังกันเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้อัปเดตคลิป ทำนายดวง ช่วงประมาณครึ่งปีแรกของราศีต่างๆ ออกไปแล้ว ประจำปี 64 นะครับ คลิปของราศีมีนก็ออกไปแล้วเช่นกัน แต่คลิปนี้นะครับคลิปนี้มันจะ เอาเรื่องประเด็นเด่นๆ ย่อๆ มาพูด เพื่อให้ชาวราศีมีนได้เตรียมตัวอีกครั้งนะครับสำหรับปี 64 ที่จะมาถึงนี้ว่าในช่วงประมาณครึ่งปีแรกเนี่ยทิศทางของชีวิตเราจะเป็นอย่างไรนะครับ คือผมก็ยังยืนยันตามคลิปเดิมนะครับ ที่ผมเคยได้ดูไว้สำหรับปี 64 ว่าราศีมีนเนี่ย ทิศทาง มันมีการเปลี่ยนแปลง ผมดูจากไพ่นะแล้วผมทำนายไปตามไพ่ ไม่รู้หรอกนะว่าดาวมันจะเคลื่อนที่ยังไงนะ แต่ว่าไพ่ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ไม่ว่า ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยคุณจะได้ย้ายหรือไม่ได้ย้ายเนี่ย แต่ ผมคิดนะว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าคุณไม่ได้ย้าย สมมติคุณอยากย้ายมากอะแต่วาสนายังไม่ถึงอะบุญยังไม่ถึงจริงๆเนี่ยคือไม่ใช่ว่าราศีมีนทุกคนเนี่ยหมอดูท่านต่างๆเนี่ยเขาดูว่าดีแล้วมันจะดีทุกคนใช่ไหมล่ะบางคนกรรมเวรที่ทำมามันต่างกันเนาะบุญกรรมที่ทำมามันต่างกัน บางคนก็ ปรารถนาจะได้ย้าย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยทำแต่เรื่องแย่ๆทำแต่เรื่องกลั่นแกล้งรังแกทำร้ายเขาไม่ เลื่อยขาเก้าอี้เขานินทาลับหลังเขาโจมตีเขาอย่างเงี้ย แล้วตัวเองเนี่ยพอมาถึงช่วงจังหวะที่ตัวเองดวงกำลังจะขึ้นดวงกำลังจะดีในปีหน้าเนี่ยตามที่เห็นที่หมอดูหลายๆท่านก็พูดนะ เราก็คิดว่าเราจะได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนถ้าสมมติว่ามันมีกรรมมาดึงขาเราไว้ล่ะใช่เราก็อาจจะไม่ได้ย้ายก็ได้บางคนคนที่เขาทำดีๆเขาเป็นคนที่จิตใจดีงามเนี่ยเขาอาจจะได้ย้ายปรับเปลี่ยนดวงเขาอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ไพ่ที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เด่นเรื่องการโยกย้ายเช่นกันมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการโยกย้ายขึ้นมาก็เลยคิดว่าข้าราชการถ้าบางคนเนี่ยบุญวาสนาไม่ถึงถ้าไม่ได้ย้ายหรือว่าไม่ได้ย้ายกลับบ้านไม่ได้ย้ายไปที่ที่ตัวเองต้องการหรือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในองค์กรที่เราทำอยู่อย่างเช่น ย้ายห้องทำงานย้ายโต๊ะทำงาน หรือย้ายแผนก หรือว่า ปรับแผนกปรับเปลี่ยนปรับคือว่าหรือว่ามีงานอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าระดับของการทำงานเราเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ามันต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการเพิ่มไปในทิศทางที่ดีมันไม่ได้เพิ่มไปในทิศทางที่เลวร้ายอยู่ที่ว่าเราจะพอใจหรือเปล่าเท่านั้นเองอันนี้ก็แล้วแต่วาสนาคนส่วนถ้าคนที่ทำดีมาตลอดอะ ทำงานเถนตรงแล้วก็เป็นคนดีบุญวาสนาถึงจริงๆเนี่ย ดูดวงจากไพ่เนี่ยผมคิดนะอันนี้ผมคิดด้วยความรู้สึกตัวเองนะว่ายังไงก็ได้ย้ายแน่ถ้าปรารถนาจะย้ายกลับบ้านหรือย้ายไปทำงานที่ใกล้ๆบ้านหรือย้ายหรือว่าทำเรื่องโยกย้ายไปเพื่อต้องการให้ตัวเองมีระดับขั้นการทำงานที่สูงกว่าเดิมเพื่ออนาคตของตัวเองหรือว่าเพื่อเป้าหมายที่ตัวเองต้องการเนี่ยผมว่ามีแนวโน้มค่อนข้างสูงเลยนะ มันก็อยู่ที่บุญที่กรรมของแต่ละคนด้วยส่วนผู้ที่ ทำอาชีพส่วนตัวนะครับเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ย ก็ดูว่ามีแนวโน้มที่ดีเช่นกันนะครับมีแนวโน้มที่ดีเช่นกันในการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายขยายขยับขยายอะไรแต่ว่าแนะนำว่าคืออย่าเพิ่งไปอะไรที่มันแบบเกินตัวเกินไปและอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่า ดวงชะตามันกำลังโอเคเนี่ย บางคนที่ผมพูดย้ำอีกครั้งนะเพราะในคลิปเก่าผมพูดย้ำไปแล้วนะว่าชาวราศีมีนบางคนเนี่ยคนที่เกิดเดือนมีนาบางคนเนี่ยบางคนเขาเฉื่อย บางคนเขาเฉื่อยเขาคิดว่ายังไงก็ได้คือได้เท่านี้ก็โอเคมองในแง่ดีก็คือเขาก็โอเคเป็นคนที่สมถะ แต่ เพียงพอพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแต่บางทีมองในอีกแง่หนึ่งคือโอกาสที่มันผ่านไปข้างหน้าเนี่ยบางทีเนี่ย เขาเฉื่อยจนคว้าไม่ทันหรือว่าเฉื่อยจนไม่คิดจะคว้าไว้ นะหรือว่าไม่คิดจะ active ตัวเองซึ่งมันแตกต่างจากราศีที่อยู่ใกล้ๆเขาคือราศีเมษราศีเมษเนี่ยเป็นจอมบุกตะลุยจอมไขว่คว้าหาโอกาสจอมฟันฝ่าบุกตะลุยฝ่าฟัน ชอบผจญภัยแต่เราเนี่ยอยู่ใกล้กันแท้ๆนะครับมีนกับเมษเนี่ยอยู่ติดกันแท้ๆนะแต่ว่าทำไมเราไม่ติดนิสัยส่วนนี้ของเขามาด้วยเพราะฉะนั้นนะผมให้คุณเอานิสัยที่ คนที่ใกล้ๆราศีคุณเนี่ยเอามาใช้หน่อยในช่วงปี64นะคืออยากจะให้พยายามในการ active ตัวเองถ้ามีช่องว่างอะไรที่มันโหว่อยู่ก็รีบอุดหรือว่าไม่ใช่ว่าปล่อยไปไม่ต้องสนใจหรือว่าถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาเนี่ยอย่าคือผมก็ต้องเตือนก่อนนะว่าอย่าเพิ่งไปเสี่ยงอะไรจนเกินตัวแต่ถ้าเรามองเห็นโอกาสว่าจะขยับขยายปรับเปลี่ยนอะไรสำหรับร้านหรือธุรกิจของเราได้เนี่ยนิดๆหน่อยๆไม่ต้องถึงขนาดว่าโอ้โห ลงทุนแบบมหาศาลอะไรจนเกินตัวเนี่ย ถ้าทำได้ลองทำดูนะครับเพราะว่าไพ่การปรับเปลี่ยนมันขึ้นชัดเจนก็เลยคิดว่า แล้วมันเป็นการปรับเปลี่ยนในแง่ดีไงไพ่ปรับเปลี่ยนนะ step ของไพ่นะมันคือปรับเปลี่ยนแล้วมันไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ที่ดีไพ่ที่ดีด้วยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะ เอาง่ายๆแล้วกันสำหรับชาวราศีมีนนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเป็นลูกจ้างเขาก็ตามแต่เนี่ยผมคิดถึงแนวโน้มที่ดี เพราะผมเห็นไพ่ที่ดีขึ้นมาหลายใบปรับเปลี่ยนนะไพ่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาชัดเจนมากถ้าเป็นลูกจ้างเขาอยากย้ายงานอยากไปสมัครงานใหม่อยากไปหาที่ทำงานใหม่หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนแผนกหรือว่ามีทำเรื่องย้ายแผนกอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่าไพ่มันดีแต่ก็อย่างที่พูดไงว่าอยู่ที่วาสนาและโชคชะตาคนไม่ใช่ว่า ทำแต่เรื่องแย่ๆมาเนาะแล้วก็หวังจะได้สิ่งดีๆเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากแต่ถ้าใครทำดีมาตลอดเนี่ยหรือว่าใครเนี่ยไม่เคยทำลายชีวิตใครเลยหรือว่าไม่เคยกลั่นแกล้งอะไรใครเลยเนี่ยมีแต่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยผมว่าต่อให้คุณน่ะไม่ขวนขวายอะไรเนี่ย โอกาสก็อาจจะเข้ามาหาคุณเองด้วยซ้ำในปี64สำหรับชาวราศีมีนบางคนนะใช้คำว่าบางคนนะที่เป็นคนดีอะที่เป็นคนที่แบบ เผื่อแผ่กตัญญูหรือว่าจิตใจดีเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ขวนขวายหาอะไรเลยแต่บางทีโอกาสอาจจะวิ่งมาหาเขาและถ้ามีโอกาสวิ่งมาหาเนี่ยจงคว้าไว้นะถ้าได้ดูคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นคนเชื่ออยู่เนี่ยแล้วคุณไม่รู้สึกว่าตรงเนี้ยฉันก็พอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่ถ้ามีใครหยิบยื่นโอกาสบางอย่างมาหรือโอกาสในการทำธุรกิจคุณเห็นช่องทางอะไรสักอย่างเนี่ย ผมแนะนำนะแนะนำเลยว่าคุณต้องรีบคว้าไว้เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับอนาคตในระยะยาวของคุณ นะพอผ่านช่วงกลางปีไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ถ้าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีโอกาสที่ดีเข้ามาเนี่ยรีบคว้าไว้นะครับโอเคเนาะตามนี้แล้วกันนะสำหรับชาวราศีมีนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่รับฟังคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า